กอไก่ถึงฮอละฮูกเนี่ยแล้วเอาตัวที่เพื่อนพูดออกมาเนี่ยเราจะไปกินเมนูนั้นกัน
พาไปแดกตำไทยได้แหละ
กูเกลียดส้มตำ พ่อมึงตำไทย
ไม่มีมาแบบหลอมแหลมหลอม
สวัสดีวัยรุ่นแคนาดาด้วยนะครับผมปิงปิงอยู่กับเพื่อนๆของผมอีกแล้วเย้
ชอบครับ
เย็ดเย็ด
ผมอามครับ
เย็ดเย็ดเย็ดผมก็มีกิจเกมมาเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะ <laughs> ทุกคนกินอะไรมายัง <laughs> ก็อยู่ที่ Sunday Morning นะครับก็ร้านเพื่อนผมเช่นเคยนึกถึงกาแฟแม่สอดนึกถึง Sunday Morning นะให้นึกไว้เลยตอนนี้กอไก่ถึงฮอละฮูกเนี่ยเอามาสักตัวหนึ่งแล้วเอาตัวที่เพื่อนพูดออกมาเนี่ยเราจะไปกินเมนูนั้นกันวงเล็บต้องเป็นอาหารนะครับไม่ใช่เป็นไม้แบบไม้สองไม้ไม่เอานะแข่งกันประมาณ3ยกใครที่กินได้มากกว่าชนะ เป็นซองอั่งเปานะครับซองหนึ่งก็จะมีกระตังอยู่ซองหนึ่งก็กาโมนะครับผู้ชนะไม่ใช่ว่าจะได้นะครับผู้ชนะมีสิทธิ์เลือก
มึงว่ามึงเอาแมงกาโม่ไปเถอะ
ทั้งสองคนเป่ายิงฉุบกันก่อนนะครับชุบชุบชุบ เอาก่อนเอาหลัง
ให้กูเลือกหมวดอักษรใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยกูต้องเอาก่อนสิ
เอาก่อนนะ
เนี่ยเกมแบบนี้ถ้าเกิดเลือกผิดนี้คือขุดหลุมฝังตัวเองไง เพราะกูก็ต้องกินด้วย
กอไก่ของโลก
เอาหมวดง่ายๆเอาตัวแรกเลยกอไก่
กอไก่ กอไก่อยากจะกินอะไรครับ
เฮ้ยกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวพาจอไปกินเมนูแรกกันนะครับ
บอใบไม้
ไอ้บอใบไม้มันมีเมนูอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมี
มี
ไม่หนัก
มีเดี๋ยวกูจะเอามอม้าแทนอะไรมีนั่นแหละกูบอกกอไก่ไปเนี่ยกูก็คิดในใจแหละก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ
นั่นแหละ
มันเข้าทางกูละแต่มันเสือกบอกบอใบไม้มาเนี่ยชิบหายละ
เดี๋ยวรอ
บะจ่าง
เฮ้ย นี่ยกแรกนะยกแรกไปดีไม่เป็นเบอร์เกอร์เมื่อวาน พิซซ่าเบอร์เกอร์อีกแล้วอ่ะกินเตี๋ยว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 คนนี้เขาคิดว่ากินเตี๋ยวคนนี้เขาคิดว่ากินเตี๋ยว
เอาก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเส้นเล็ก
เดี๋ยวคราวหลังจะให้เล่นเกมเป็นเกมแนวช่วยกันบ้างเนาะ หมดแล้ว ความอิ่มกี่เปอร์เซ็นต์ถ้านับจาก100
30
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีบะจ่างไหมครับ
ด้านหน้าเลยครับ
เหลือแค่2ลูกพอดีเลย บะจ่างคนละก้อนครับค่อยๆกินไปนะครับ
คือบะจ่าง
รสชาติเป็นยังไง
เดี๋ยวบวกเลย
จะอ้วกอะ
เจอบะจ่างกูเข้าไปมึงตายแน่
ได้
เลือกไปก็ใช่ว่าจะได้แบงค์จริงนะเว้ยแค่มีสิทธิ์ได้เลือกก่อนเฉยๆอาจจะเลือกไปโดนจัมโม่ก็ได้
ตั้งมาทำไมวะเนี่ย กูตั้งมาทำไมวะเนี่ย
อันนี้มันอิ่มเกิน โอ้ยอยากจะง่วงเมนูเนี้ยแหละ
โอเคทุกคนก็หมดทั้งคู่นะครับยกนี้ก็ยังถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีจุ๊บ จุ๊บ
เรียบร้อยกูชนะอีกแล้ว
เอาอะไรนะครับกอไก่ของลูกห้ามซ้ำตัวเดิม
ถ้ากูบอกพอพานไปมันคงไม่เอาพิซซ่าหรอกเพราะเมื่อวานแม่งโดนไป3กล่อง ต่อเต่า
ตัวเต่า
ขอไข่นี่แหละ
ขอไข่ต้อง
กูรู้มันนึกไม่ออกว่าต่อเต่ามีอะไรแดกบ้าง
ต่อเต่าตูดไก่
ต่อเต่าอาหารต่อเต่าที่ใช้ตะเกียบกินน่ะเป็นเค็งๆอ่ะโอ้กูบอกขนาดนี้แล้วเนี่ยกูอยากแดกมากเลยเนี่ย
พาไปแดกตำไทยได้แหละ
เยี่ย
น้ำตา
พริกโคตรโคตรอ่ะ
โคตรพีไง
จากอ๋อแต่ยังดีนะตำไทย
หลุมฝังตัวเองนี่หว่าขุดหลุมฝังตัวเองขอไข่เหรอไปร้านส้มตำใช่ไหมข้าวเหนียว
นี่อะไร อ่า
ไปร้านเดียวจบนะเว้ยข้าวเหนียวนะเว้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปกันต่อ เอาส้มตำเผ็ดๆเลยนะครับที่สั่งไว้เมื่อกี้นะพี่
ตำไทยใช่ไหมคะ
ใช่เผ็ดๆได้เลยนะครับ
ไม่ต้องมึงไม่ได้กินนี่หว่า
มัน ตำไทยนะครับทำให้โคตรเยอะ
ตำไทย
ดูข้าวเหนียวให้เขาตักให้นะทุกคน
ติ่มซำอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปดิ
ทั้งคู่นะเพราะนั้นคือกินให้หมดนะครับยกเว้นคือที่ยกเว้นได้มะเขือเทศต้องกินมะนาวไม่ต้องกิน
กูไม่กินมะเขือกูไม่กินมะเขือ
ไม่ต้องกิน พี่ช่างมีน้ำใจแถมให้ตั้งเยอะเห็นว่าลูกค้าประจำมากิน
ขุดหลุมฝังตัวเอง กูเกลียดส้มตำ พ่อมึงตำไทย ติ่มซำไอ้กูแต่ว่าใช้ตะเกียบแดกอะที่เป็นเข่งๆอะ ขุดหลุมฝังตัวเอง
มึงก็รู้กูไม่อยากกินแป้ง
โอ้ขนมจีบก็มีมึงก็มามึงรดน้ำเลยนะไอ้
คือเพื่อนสองคนนี้ก็ตอนสมัยวัยรุ่นม.ปลายก็เต้นมาด้วยกันนะฮะ
โยนพริกมาด้วย
ตำไทยพ่อมึงตำไทย
จอร์จหน้าแดงหน้าโคตรแดงอ่ะ
มึงดูสภาพกูด้วย
พ่อมึงตำไทย คือมึงเข้าใจไหมแม่กูเป็นแม่ค้าส้มตำเพราะกูกินส้มตำตั้งแต่
เออ
4-5 ขวบอะบอกให้ไปติ่มซำไม่เชื่อกูมึงอะ
เมื่อวานมึงยังไงนี่ไหวเลยพิซซ่ามึงอ่ะ
กูสาบฝืนกินให้ดูเฮ้ย ไม่ใช่กูไม่ชอบนะพิซซ่ากูฝืนกินพิซซ่า3 กล่องไม่พอมึงเอาเบอร์เกอร์กู2 ลูก เหี้ย
พนักงานเขาบอกว่าคุ้มไง
จอดเผ็ดด้วย
ใครชวนแดกกูไม่ยอมแพ้นะกูว่าใช่กูตันข้าวเหนียวเฉยๆเนี่ย
ไอ้กูคิดเป็นระบบไง
เออ
บะจ่างเราต้องข้าวเหนียวไงเพราะมันคือข้าวเหนียวไง
เออ
เบิ้ลข้าวเหนียวไง
ยังอ้วกไง
กูน้ำตา ไหลพอมือจอ
ไปเลยสำลัก
พ่อมึงตำไทย เรียกส้มตำมาแก้ทาง
กินหายแล้วถ้าลูกเพจกูมาเห็นที่กูขำกูตายแน่เลยตอนนี้
เฮ้ยยกนี้ต้องให้อาร์มอ่ะ
มึงคิดซะว่ามะเขือเทศคือเมียมึงแล้วกันมึงก็กินแดกไปมึงก็แดกเมียทุกวันไหมเนี่ย
มึงอย่าเอาเรื่องของมึงมาพูดกูไม่ได้หื่นอย่างมึง
มึงไม่ได้หื่นตรงไหน
แดกเมียทุกวัน
มึงไม่ได้ทำการบ้านเมียมา2 ปีละ
เมียไม่ให้แดกนี่หว่า แห้งเหี่ยวมาลงกับกูไม่ได้นะเว้ย กูเกลียดส้มตำ พ่อมึงตำไทย
เย้พี่อาร์มหมดก่อนครับรอบนี้มีอะไรจะบอกกล้องหน่อยไหมครับ
กูไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเทศแม่งเจ้าปัญหาจริง
นี่ถ้ากูแข่งกินส้มตำพริก100 เม็ดมึงจะไหวเหมือนกันไหมเนี่ย
ตายแต่เม็ดแรกละ
นี่แค่4 เม็ด
ถ้า100 เม็ดอ่ะ
ไม่แดก
อะไรกลางกระบอก
เอ้ยพี่จอร์ด
ย้อยย้อยแบบ
ไม่เคยเห็นพี่จอร์ดในภาวะนี้เลยอ่ะ
ไม่ต้องอะไร ไม่ไหวแล้ว
มึงเอาคืนกูเรื่องพิซซ่ากับเบอร์เกอร์เมื่อวานใช่ไหมตำไทยมึงคิดได้ไงว่าตำไทย
เขา
เฮ้ยยังดีกว่ากูเอาตำแตงเลย
เฮ้ยไอ้ แม่ดูความเกลี้ยง เรียบร้อยเอ้ยปรบมือ เอ้ย
ใช้เสียเปล่า
ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูยกที่3กันต่อจะรอดกันอยู่หรือไม่นะครับ
พ่อมึงตำไทย
จุ๊บหุย อีกแล้วครับท่าน
หอหีบ
หอหีบให้ตายเถอะโรบิน
ควายแม่งเลย
ฮะ
ออกควาย
คอควาย
คอควายเหรอ
หอหีบคอควาย
อะไรวะอาหารที่ขึ้นต้นด้วยคอควาย
นั่นขนาดของ
<laughs> ควายทอด
จะบอกว่าลาบควายก็มีลอลิง กูนึกออกแล้วเครป
อะไร เครปเอ้
เอาของหวานมั่งเอากรอบๆนะหอหีบเอากรอบๆนะ
ย หำ
ห่อหมกนั่นแหละ
ห่อหมกมันจะไปหาที่ไหนวะ
มึงเอาคิดอะไรให้มันอินเตอร์หน่อยสิวะไอ้เหี้ยหอยทอดหมูกรอบไอ้เหี้ย พ่อมึงตำไทย
นะครับยกที่3ก็คือห่อหมกเครปโอเคเดี๋ยวไปกินกันไป จะมาที่ถนนคนเดินนะครับหาเครปกินกันก่อนถ้าเครปรอดเดี๋ยวเราจะไปต่อด้วยห่อหมกถนนคนเดินแม่สอดฝั่งเทศบาลใช่ไหม
กูว่ามันจะให้กูกินหวานแน่ๆเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
เดี๋ยวไปดูสุดทางนะครับว่าจะมีไหม สรุปเลยก็คือร้านเครปหยุด เนื่องด้วยปีใหม่ Robinson นี่ถึงขั้นต้องมาหากันที่ Robinson เลยนะทุกคนถ้ารอบนี้ไม่มีเครปที่ Robinson นี่เราจะเปลี่ยนเป็นเค้กละคือผมหาทั่วแม่สอดไม่มีสักร้าน ตรงนี้เหรอ ไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีแล้ว
เจ๊งเหรอ
ลองดูเค้กปอนก่อนดูเค้กปอนก่อน
กูยอมแพ้เค้กบอลมึงไว้เชี่ยกูไม่ต้องห่อหมกแล้วกูจะยอมแพ้เค้กบอลมึงไว้จอร์ด
เรากำลังมาตามหาเค้กครับพี่ชาย
กูเลือกฝอยทองให้มัน ดูทรงน่าจะติดคอดีดี
เอามึงกินเนี่ย
อิ่มมากแค่นี้ไม่น่าไหวนะ อ๋อ เห็นไหม
เหมือนลิงได้ขนมนะ
จริงๆก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะแค่นี้มันยังไหวอยู่มั้งอะไรเงี้ยแต่ไปมารู้สึกกินครึ่งก้อนก็เริ่มอาการไปแล้วเว้ย
ไม่มีมาแบบหลอมแหลมหลอม
นี่คือหาเค้กไม่ได้เลยเนาะคือต้องมาหาที่ Robinson ยังไม่มีเลยสุดท้ายก็ต้องเป็นเค้กใครจะกินหมดก่อน <laughs> ติดคอติดคอนี่ยังว่าปกติสุกดีนะ
มากินส้มตำเมื่อกี้ไงกูมาถูกทางแล้วแหละ
หน่อย
โอ้ ไม่ธรรมดาแม่ต้องอ้วกเลย
เกาแล้วไม่ไหว
ยอมแล้ว
ไอ้เรื่องไม่หวานเกินเรื่องเลื่อน
โอ้เมื่อวานมึงซื้อทาร์ตข้าวโพดให้กู
มึงก็เอาคืนกูไง
พี่อาร์มขอยอมแพ้เพราะนั้นก็ถือว่าการแข่งขันจบลงได้ด้วยดี เย
จบอะไรล่ะกูต้องมาลุ้นอ่างเปาอย่างเงี้ย
้ เฮ้ย นี่ยังกินอยู่เนี่ย จะแข่งต่อแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะต้องจับรางวัลอั่งเปากันนะครับ ในนี้ก็จะมีทั้งแบงค์จริงแล้วก็แบงค์กาโมอยู่ ก่อนอื่นเลยจะให้เพื่อนๆก็บอกเพื่อนๆก่อนว่า Happy New Year เพื่อนๆนะครับ ผมก็เลยอยากจะเอาอั่งเปานี้มาให้เพื่อนแล้วกัน อยากให้เพื่อนนะครับ ก็คนหนึงก็ได้คนหนึงก็ได้กินนะครับ ก็ขอบคุณที่มาเล่นด้วยกัน แล้วก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสคอนเทนต์อะไร เดี๋ยวกลับมาแม่สอดปีหน้าอีกก็หาเรื่องไว้ว่ารู้แล้วว่าจุดอ่อนคืออะไร แล้วก็รู้แล้วว่าจุดอ่อนคืออะไร
จะแดกคอนเทนต์กินอีกแล้ว
นะครับ ก็รอดูกันไว้โอเค เพราะนั้นผู้ชนะมีสิทธิ์ได้เลือกก่อนครับ จะเอาซ้ายหรือขวาของผม หยิบเอาจากมือไปเลย ชัวร์เปล่า
ไม่
ชัวร์เปล่ายังไม่นะ อันนี้คือชัวร์เปล่า
เออเออเนี่ยแหละเออ
ชัวร์นะ โอเค เตรียมตัวโชว์พร้อมกันหลับตาครับ หลับตาหลับตาแล้วก็หยิบแบงค์1 2 3ชู เย้ โอเค ทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับถึงทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอบคุณพี่เมย์ด้วยขอบคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับคุณผู้ชมอยากให้นี้มีการเล่นอะไรแบบนี้อีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปมาเสนอเกมหรือว่ามาอยากให้เล่นอะไรเนาะถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดฝาก subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของ FLINK FLINK ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับเดี๋ยวไว้ EP หน้ามารอดูกันต่อว่าผมกับเพื่อนๆของผมเนี่ยจะมาเล่นอะไรกันต่อแล้วก็จะกินอะไรจะพาอะไรจะกวนตีนอะไรแค่ไหนนะครับเดี๋ยวมารอเล่นกันระทึกกันอีกทีแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็เราทุกคนนะครับผมแล้วก็พี่จอร์จพี่อาร์มแล้วก็พี่เมย์ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่นะครับเจอกัน
ทองสวยนะเนี่ย
Peace
มึงเลี้ยงกูยังไงให้สภาพเพื่อนย่ำแย่กันเนี่ยมึงดูสภาพมันดิ
อิ่มไหม
ไม่เอาอธิบายไม่ได้ละ
อธิบายไม่ได้เลยจอร์จยังไม่อิ่มเลยเหร
ยัง
อยังไม่อิ่มว่ะ
ตายตรงส้มตำนี่อย่างเดียวนั่นแหละ